ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Poke Saga นะ ไม่ใช่เมกามอน ก็วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า Poke Saga บ้างนะครับ พอดีแบบ มีตัวในเขตจับระดับสูงมาให้เราได้ได้จับกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะ ก็นะครับก็จะมา วันที่ห้าเดือนห้าเวลาเก้าโมงนะครับ ก็จะหมดวันที่เก้าเดือนห้านะครับ ตอนสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะ ก็จะเป็นตีสี่ห้าสิบไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรโลคอนเหรอ เอาเป็นว่าผมเรียกว่าโลคอนแล้วกันนะครับ โลคอนร่างนี้ก็จะมีในเขตต่างดาวเอ่อชื่ออะไรนะไอเนโอคิซิสหรือเปล่า
แล้วก็มีจับนะ แล้วก็ ตัวต่อมาก็จะเป็น
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เอ่อมายูเลต้าอยู่ไหนนะ
เอ่อมาโยเลต้านี่นะครับมาโยเลต้านะ ตัวที่สองที่มีในเขตจับ ตัวที่สามก็จะเป็น เอ่อด้อนด้อนใต้ดินนะด้อนใต้ดิน แล้วก็ตัวที่มาจากนอกโลกนะครับ ผมขอเรียกว่าเนโอคิซิสละกันนะ ตัวนี้ก็ยังมีหลายร่างเลยนะ อ่า มีหลายแบบดิ ไม่ใช่เรียกว่าหลายด้านได้หลายร่าง ก็จะมีแบบความเร็วแบบถึกอะไรประมาณนี้ ก็จะมีมิราดด้วยนะ มิราดก็จะมีด้วย แล้วก็ยักษ์นะครับ ทั้งสามสีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น สีส้มยักษ์ตัวอื่นอยู่ไหนนะ สีเขียวแล้วก็สี ฟ้านะ เอ่อ ตามหาตัวต่อไปอ่ะ เอ่อ แล้วก็จะมีบาชาโม่ด้วย บาชาโม่อยู่ไหนนะ บาชาโม่ นี่นะ บาชาโม่ที่แบบเอาชิปแรกนะ ก็เป็นบาชาโม่ตัวนี้เลย ก็จะมีเพียงประมาณนี้แหละ ถ้าแบบ ถ้ามีภูมิอากาศดีๆ เดี๋ยวผมก็จะมาจับแล้วกันนะ ถ้ามีสภาพอากาศดีๆ อ่า ผมก็จะมาจับแล้วกันนะ แต่แบบ ถ้าไม่มีสภาพอากาศดีๆ ผมก็จะมาจับอยู่ดีแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม ผมว่าน่าจะยากอะ ที่ผมแบบที่ แบบคนที่ต้องการก็ ที่คนที่ต้องการอะ คนที่ต้องการเยอะๆสุดก็น่าจะมีแบบ ด้อนใต้ดินกับมิราดนะ ไม่ ไม่ก็ยักษ์เขียวอะ เอ่อ สามตัวนี้น่าจะแบบคนต้องการเยอะสุดละ และของในการจับผมก็นิดเดียวนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ part หน้าจะเป็น part อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะ อ๋อ ก่อนไปนะครับ ผมจะบอกนะครับว่า เขตจับที่ผมต้องการคือเขตอะไรนะ ก็จะเป็น หิมะตกหนักนะ ไหนว่าหิมะตกหนัก ก็ผมต้องการที่จะจับคิวเรมนะ เอ่อ หิมะตกหนักนะครับ ไหนนะ คิวเรมอยู่ไหนวะ ฮะ เอ่อ นี่ไงคิวเลม ผมต้องการที่จับคิวเลมนะ ก็ขอให้มันมาแล้วกันนะนะ ไอขอให้มันมาแล้วกันนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามให้กับผมกันด้วยเลยแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงแค่นี้ไปแล้ว บาย